Kusee teenian
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์
เอาละถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้แล้ว
เพื่อมวลมนุษยชาติ
<laughs> จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้บ้าง
เออ
ในหนึ่งปีนี้ปีนี้ก่อนปีนี้
จากณเวลานี้จนถึงสิ้นปีปายยังยืนยันคำเดิมเรื่องแผ่นดินเคลื่อนตัวใช่
ครับ สึนามิเกิดแน่ๆ
เกิดแน่ๆค่ะ ยังไงก็ยืนยันว่าเกิดแน่ๆ
เกิดแน่ๆ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมีปัจจัยในการเปลี่ยนครั้งเนี้ย
ครับ
ถ้ามีการตั้งนายกปุ๊บ สักพักหนึ่งไม่นานถึงจะเกิด
อ๋อหมายถึงว่า
แล้วมันเกี่ยวเนื่องกันยังไง
เกี่ยวก็เหมือนทางแยกไงคะ
นี่ไงก็เหมือนหัวเรือของประเทศไงตัวนำในการบริหารงานก็จะมีผลต่อเนื่องต่อมวล
ค่ะ อืม อืม มวลรวมที่เขาเรียกว่าดวงผู้นำของประเทศ
มวลรวมของประเทศอ่ะ เอ่อ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่ปายเคย
เอ่อ
เคยเตือนเอาไว้
ม
ปายบอกว่าสัญญาณเนี่ยก็คือภูเขาไฟที่อินโดจะปะทุ
ครับปะทุยังเริ่ม
และเริ่มปะทุแล้ว
ปะทุแล้ว
แล้ว
ใช่ แล้วตอนนี้ดินก็เริ่มถล่ม
อ๋อ
landslide สารพัดทุกประเทศเลย
ที่ปลายกำลังบอกก็คือว่าเราจะได้เห็นนายกก็น่าจะประมาณเดือนตุลาไหมหรือเร็วๆ
เอ่อน่าจะเร็วกว่านั้นค่ะ
เร็วกว่านั้น
น่าจะเร็วกว่านั้นอีก
ฮะแล้วหลังจากที่มีนายกแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่นานเราจะเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเหตุการณ์อันนี้เกิดก่อนสิ้นปีแน่นอน
อืม ใช่ค่ะ ยังไงก็ยืนยันว่าว่าต้อง
ภายในปีนี้แน่นอน
กันยาตุลาพฤศจิกาไหม
เกิด ประมาณนั้นค่ะ ใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้บอกว่าเหตุการณ์สึนามิแผ่นดินไหวแล้วทำให้เกิดสึนามิเหมือนครั้งที่แล้วเลยเหรอครับ
อืม ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ ไปย้อนดูใน ในคลิปที่ปายเคยพูดในหายนะโลกอะค่ะ
ครับ
เอ่อ ปายจะบอกว่าไม่แน่ใจว่าเลือดหรือน้ำ ตอนนั้นที่ปายเห็นตอนนั้นเนี่ยปายไม่แน่ใจว่าน้ำท่วมหรือว่าเลือด
ครับ
เลือด
ท่วม
อ๋
นอง
ใช่ ซึ่งตอนนี้เลือดไม่มีแล้ว
อ เป็นน้ำ
อืม
ใช่ค่ะ
แน่ๆ
อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดแน่ๆค่ะ
ซึ่งรอรอช่วงเดือนกันยาว่าจะมีตัวแปรอะไรอีกไหม
อ๋ออย่างนี้แสดงว่ากันยา
ใช่ กันยาต้องมีจุดเปลี่ยนอีก
ปลายสามารถฟันธงได้ว่าอาจจะเปลี่ยนอีก
ใช่ค่ะ
แต่ณวันนี้เนี่ยบอกว่ากันยาตุลาพฤศจิกาให้ระวังสึนามิ
อืม ใช่ค่ะ
จะเกิดขึ้นในฝั่งไหนครับอ่าวไทยหรือว่าฝั่งอันดามัน
อันดามัน
ฝั่งอันดามันค่ะ แต่ว่าฝั่งอ่าวไทยเนี่ยน้ำกระฉอกขึ้น
ถ้าเกิดมาจาก ฝั่งอันดามันแล้วข้ามมาถึงอ่าวไทยนี่มันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากนะ
เพราะว่าไม่ค่ะ คือว่าตอนแรกอะปายก็คิดว่าปายมโนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือรอย
เออ
รอยแยกอะแผ่นดินไหวทำให้เกิดรอยแยกแถวอ่าวไทยแล้ว
ครับ อ๋
เริ่มแล้ว
ใช่ค่ะ เมื่อแผ่นดินมันทรุดปุ๊บ
อ
มันก็เกิดได้ทุกที่เหมือนกัน
ก็คือมันแคร็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเขย่าทั้งฝั่งนี้ฝั่งนั้นก็จะเกิดน้ำกระชอกขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำนายไว้
ใช่ค่ะ
แก้ไง
ก่อนหน้านั้นที่จะเกิดจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนรู้ได้ไหม
แม่น้ำจะเปลี่ยนสีน้ำจะเปลี่ยนสี ซึ่งตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว
ก็น้ำแดงปกติเวลาฝนตกหนักมันก็เปลี่ยนสีแดงเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช
ที่ออส่เตรเลียค่ะ
ฮะ
น้ำแดงแบบสีเลือดเลยอะ แล้วก็ที่จีน ที่จีนก็เริ่มมีแล้ว
อ่า
ซึ่งซึ่งแบบ
ที่จีนก็น้ำแดงทุกปีอยู่แล้วเปล่าแยงซีเกียง
มัน ไม
แม่น้ำแดง
่ๆอีกที่หนึ่ง
อันนี้แดงกว่านั้นเหรอ
อีกที่หนึ่ง แดง แดงแบบ แดงแบบ แบบเลือดเลยอะ สัตว์เกยตื้น
ก็สัตว์เกยตื้นก็จะทุกครั้งที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะมี
ใช่
มักจะมี
ปลาโลมาเกยตื้น
อืม
ค่ะ
ปลาวาฬเกยตื้น
ล่าสุดมีแมงกะพรุนเป็นสีแดงแล้วขึ้นมาบนบกที่สงขลา น่ากลัวมาก
อ๋อ
ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือว่าเป็น เป็นจุดที่แบบว่าให้ระวังตัวกันหน่อยไหม เพราะว่าเราสนใจกับข่าวอื่น
ครับ
โดยที่เราไม่ได้สนใจเกี่ยวกับข่าวพวกนี้เลยเราพยายามปิด
ธรรมชาติไม่ได้สนใจเลยเรื่องนี้คือเรื่องที่ควรจะต้องสนใจในช่วง
คือต้องต้องเช็ค ใช่ค่ะ
สำคัญนะ
กันยาตุลาพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีอะไรหายไปอีกไหม
คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีเครื่องบินอีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ
<laughs> ปายก็กลัวเหมือนกันต่างประเทศค่ะ แต่ใกล้ๆประเทศไทย
โอเค
ปายไม่แน่ใจว่าคำว่าใกล้ๆประเทศไทยที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงสายการบินที่ประเทศใกล้ๆประเทศไทย หรือว่า
หรือเหตุจะเกิด
จะเกิดใกล้ๆประเทศไทย แต่คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นตัวไอไม่แน่ใจ
แล้วอย่างพวกตอนนี้มันมีข่าวเรื่องไอ้นี่มากเชื้อโรค
ตัวไอสิ่งที่หมอปลายเห็นคือมีตัวไออยู่ในนั้น
มีตัวไอ
ใช่ เหมือนตัวไอขึ้นต้นสีออกเขียวๆหรือน้ำเงินประมาณเนี้ยค่ะ
ขึ้นต้นเลย
ช่วงเดือนไหนฮะเครื่องบินเนี่ย
เอ่อ เครื่องบินคิดว่าสิ้นเดือนหน้าค่ะ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนหน้า
เฮ้ย
หน้า
ใช่
มันเร็วไปไหมมันถี่ไปไหมคุณ
มันถี่ไปค่ะ
เดือนหน้า
คุณผู้ชมคะ จากคำทำนายของหมอปลายที่บอกว่าจะเกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกอีกครั้ง ซึ่งจะมีอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัว ไอ อยู่ในชื่อนั้น คำทำนายนี้ทางรายการได้บันทึกเทปเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเพียงไม่กี่วัน ก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกขึ้นจริงอีกครั้ง ซึ่งเป็นสายการบินอิหร่าน ได้ตกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ กับคำทำนายชวนอึ้งของหมอปลายแบบนี้
ข่าวเรื่องเชื้อโรคอะไรมาเนี่ยเออ
ด้วย
เออ
มันจะมี
อืม
อีโบลา
อะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับอะไรเหล่านี้ไหมอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำนายไว้ ท่านบอกไว้ตั้งแต่เดือนกุมภา
บอกไว้ตั้งแต่เดือนนั้นว่าอะไร
บอกไว้ว่า
ระวังเชื้อโรคนะ
อ่า
มันจะ มันจะผุดขึ้นมาจากตัว แล้วมันจะติดต่อลามยิ่งกว่าเชื้อมีบ้าซะอีก ใช่
คืออีโบลาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถ
อืม
ติดจากเหงื่อกับเหงื่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยทันทีอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคืออันนี้อันนี้มัน
มันคือกระบวนการทำลายล้างอย่างหนึ่ง เหมือนกับ เอ่อ นิวเคลียร์พวกเนี้ยค่ะ
สงครามเชื้อโรค
คนที่จะเสียชีวิตจากอีโบลาเนี่ยจะเป็นหลักแสนไหม
ยังไม่ถึงแสนในปีนี้ค่ะ เออ
แต่ต่อเนื่องเหรอ
มันจะอยู่ยาวๆกับเราเหรอโอ้
ต่อเนื่องบวกเรื่อยๆค่ะอยู่แบบหลบซ่อนค่ะ
ย
แล้วก็สังเกตว่าหน้าตาคนจะเริ่มเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึง
หน้าตาคนจะเริ่มเปลี่ยนไปหมายถึงว่าคนที่ติดเป็นพาหะ
ใช่ค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเหมือนกับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วก็พอไปเจอเชื้อมากเข้า
ครับ
บางครั้งมันไม่ได้ปุออกมา แต่ว่ามันทำให้เชฟของหน้าหรือร่างกายเนี่ยค่อยค่อยเบี้ยว
ป้องกันตัวเองยังไงครับจากเชื้ออีโบลา
ต้องขึ้นอยู่กับนักวิทยาศาสตร์ มันเป็นอะไรที่พูดยากอะค่ะมันเป็นเชื้อที่มาจาก
อ๋อ
จากการไปเก็บมาจากนอกโลกหรือเปล่า
อ๋อก็คือเป็นเชื้อโรคที่ท่านยมส่งมาเพื่อทำให้จำนวนมนุษยชาติหาย
ที่มาแพร่กันเนี่ย ใช่ อืม <chuckles>
น้อยลง
ไปไหมน้อยลงไหม
จะพูดอย่างนั้นก็ ก็มีส่วน
นี่คือสิ่งที่เราเชื่อไหม
ปายเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้โดยที่เราไม่กลัวและกังวลเนี่ยมันจะต้องทำยังไงอ่ะ
อืม ก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้อยู่แล้ว เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ให้มีความสุขดีกว่า
ฮะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือทำใจซะ
อืม ใช
ว่ายังไงคุณก็ต้องตาย
่ ใช่ <chuckles>
แต่อยู่ยังไงให้มีคุณค่า
อยู่ยังไงให้มีคุณค่าดีกว่า
เออ
ทำประโยชน์ให้
แล้วก็
อืม
ได้มากที่สุดใช่
อยู่แบบระมัดระวังตัวด้วยละกันอะไรที่มันเป็นจุดเสี่ยงที่เราจะ
อ่า
ก็อย่าไปทำใ
ต้องไปเจอก็อย่าไปท
อืมอืม
ช่ค่ะ
ำสะสมความดีเอาไว้จะตายไปจะได้ตายไปอย่าง
อืมอืม ฮะ
มีความสุข
มีความสุข
แล้วท่านยมบอกไหมว่าโลกใบนี้จะมีวันที่สูญสลายไปหรือกลายพันธุ์ไปเป็นสัตว์ประเภทอื่นหรือว่าเออ
สิ อืม ท่านบอกว่า
แต่ละคำทำนายฟังดูแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงสักเรื่องเดียวเลยแหละค่ะ ยิ่งคำถามนี้ของคุณภูริ ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเรากันอีกค่ะ